สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะกับเราทั้งสองคนนะคะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
บูสุรีรัตน์จุนน้องแท้ค่ะ
พลอยเพชรสอนเอมเลยค่ะ
เออต้องมีท่ามาแข่งกันนิดนึงนะ ไม่ได้เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นก็เกิดใหม่แบลเยอะ
ใช่แล้ว
เออแล้วแบลบ้างไม่จะบอกว่าวันนี้เจ๊พาไปกับงานดีๆนะคะ
เออ
อีกหนึ่งงานนะคะสำหรับเอาใจผู้หญิงเลย
ค่ะ
แล้วก็คนที่รักการทำผม
อือหือ ใช่แล้วค่ะอือหือ
ทำสีผมต่างๆนานานะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะ กับร้าน To be One นะคะ Hair Station นั่นเองค่ะ กับแบรนด์
เออ
Schwarzkopf
ใช่แล้วค่ะ
เออค่ะ ไปชมงานกันเลยไหม
โอเคค่ะ
รวมไปถึงนี้เลยนะคะ ความอินเทรนด์นะคะกับดีไซเนอร์
อืม
ที่จะมาแนะนำนะคะ ทรงผมว่าอะไรกำลังมาแรง
เก๋ไก
เออ ไป๋ชมเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาแรงที่ฮิตฮอตที่สุดในตอนนี้คือเทรนด์ไหนคะ
ตอนนี้ผมผู้หญิงนะครับค่อนข้างที่จะสั้นนะครับเอ่อเป็นการที่สามารถเซตเองได้ง่าย
ค่ะ
ก็เส้นเพลงเอ่อทรง
ค่ะ
tomboy นะครับก็จะคล้ายๆ
อืม
undercut แล้วก็ข้างบนสูงๆก็เป็นการเน้นสีสันชัดเจนจัดจ้านนะฮะ
อืม อืมเรียกได้ว่าดึง character ออกมาได้เลยใช่ไหมคะ
ดึง character ออกมาได้เลยครับ
และอย่างสีผมเนี้ยถ้าทำสีแดงเลยอย่างเงี้ยคือว่าเป็นยังไงบ้างจะถือว่าอุ๊ยสกอยเกิลหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ดีนะครับเพราะตอนนี้เทรนสีแดงสีม่วงนะครับก็เป็นการที่บ่งบอกถึงความมั่นใจของผู้หญิงนะฮะว่าสามารถทำได้แล้วก็ออกมาได้ดูดีลงลงตัว
ค่ะ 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 แล้วอย่างเช่นการทำสีผมอย่างสีแดงเงี้ยสามารถทำได้ทุกคนไหมคะ หรือว่าจะต้องดูแบบว่าสีผิวว่าตัวเองเป็นสีผิวยังไงอะไรอย่างงี้
จริงๆควรจะดูสีผิวก่อนนะครับว่าเออผมเออสีค่อนข้างที่จะขาวไม่ไม่ไม่สองสีนะครับจะช่วยขับผิวให้ดูผ่องขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม แล้วอย่างตัวบู้อย่างนี้เลย ถ้าจะทำสีผมนี้ควรจะทำสีอะไรดีอะคะ
ตัวบูก็ประมาณเป็น copper จะดีกว่านะฮะมันจะช่วยให้ผิวเราดูผ่องขึ้นดู
อ่า
อมชมพูฮะ
ค่ะ นิดนึงค่ะ ขอถามว่าสมมุติถ้าเกิดอยากจะดัดผมด้วย อยากจะทำสีผมด้วยควรที่จะทำอะไรก่อนนะคะ ผมเราถึงจะไม่เสียมาก
จริงๆควรจะดัดผมก่อนนะครับเพราะเราดัดเอ่อ ทำสีก่อนเนี่ย
ค่ะ
น้ำยาดัดเนี่ยมันจะไปทำให้ทำลายเส้นผมทำให้สีหลุด ดัดก่อนแล้วก็ใช้ตัว Essensity ตัวใหม่คือตัวนี้ไม่มีแอมโมเนีย
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นการปกป้องสภาพเส้นผมได้ดีฮะดัดแล้วทำให้ผมไม่แตกปลายมี volume นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างจะตัด undercut เนี่ยนะคะ จะต้องดูไหมคะว่าตัวเองเป็นรูปหน้าอ้วนผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตัดได้ทุกคนเลย
undercut ก็เออหน้าค่อนข้างเรียวหน่อยนะครับ แล้วก็ศีรษะค่อนข้างสวยนะฮะส่วนหน้าเออค่อนข้างมีรูปหน้าแล้วก็ตัดได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมเส้นบนจะยาวทำให้รูปหน้ามันจะยาวขึ้นฮะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าคนหน้าอ้วนล่ะคะ คนหน้าอ้วนจะเป็นปัญหากับการทำทรงผมหลายอย่างมากเลย
หน้าอ้วนแล้วก็จะเออเป็นเออทรงคล้ายๆทรงเออบ๊อบสมัยใหม่นะฮะก็ก็มี
อา
layer ที่มันเบาๆทำให้
ค่ะ
ดูโครงหน้าเขาดูพลิ้วขึ้น
ค่ะ
คือลดมุมเขาเรียกลดมุมของของโครงหน้าที่
ค่ะ ให้ดูแบบเรียวขึ้น
เดี๋ยวใช
ยาวขึ้น
่
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
คุณผู้ชายบ้าง ทรงผมของคุณผู้ชายนี่คือตอน trend ไหนกำลังมาแรงคะ หรือว่าจะต้องลากไซเกาหลี
ตอน ฮะตอนนี้คุณผู้ชายก็ผมสั้นนะครับเป็นอะไรเป็นอะไรที่เนี้ยบ
อา ค่ะ
เป็นแบบว่าตัดเนี้ยบตัดคมตัดสะอาดสะอาด
อืม อา
แบบว่าเซ็ตใช่
Mohawk ได้ไหม?
ไม่เออไม่ควรครับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วฮะหมอฮอก
เออ <chuckles> เดี๋ยวจะตก trend มากกว่าใช่ไหมคะอยากจะให้แนะนำถึงการดูแลเส้นผมนิดหนึ่งค่ะว่าเป็นไงบ้าง
<laughs> ใช่เดี๋ยวตกเทรนครับ เออก็อยากแนะนำว่าลูกค้าเวลาเออไม่ว่าจะทำสีหรือว่าทำดัดนะครับเราควรมีการบำรุงทรีทเมนต์นะฮะเพื่อปรับสภาพเส้นผมแล้วก็ดูแลไม่ให้ผมแตกปลายให้มี
ค่ะ อืม ค่ะ
volume ให้มีโครงสร้างเส้นผมที่ถูกทำลายด้วยเคมีเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ อา แล้วนิดหนึ่งค่ะ จุดเด่นของร้านนี่เลย เปิดตัวเป็นสาขา สิบเก้า แล้วจุดเด่นร้านเรานี่คืออะไรคะ อยากจะให้เชิญชวนด้วย
จุดเด่นของร้านเรานะฮะก็คือว่า green salon ก็หมายถึงว่าอนุรักษ์ของธรรมชาติก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ว่าเป็นสีหรือว่า แชมพูเราจะใช้เป็นออร์แกนิกหมดคือทำจากธรรมชาติจากพวกพืชจากพวกสมุนไพรพวกนี้ครับ
อา ค่ะ ค่ะ คุณภาพของร้านเรานี่การันตีแน่นอนเลย
การันตีครับ confirm ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญชวนเลยค่ะ นิดหนึ่ง
ก็อยากฝากเออ ทู วี วัน เอ่อเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามนะครับเออ
ค่ะ
เป็นคอนเซปต์ green salon นะครับซึ่งไม่ว่าคุณจะทำสีหรือดัดเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อปกป้องเส้นผมสำหรับการผ่านเคมีมาเยอะๆนะฮะก็
ค่ะ
ทำให้ผมเงาสุขภาพดีครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณดำมากนะคะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการ
ขอบคุณ
อ่าหลังจากงานเลิกนะคะ
ไง
เราก็มีของมาฝากคุณผู้ชมกันใช่ไหมน้องบู
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะสำหรับ Gift Voucher นะคะ นี่มูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ เอาไปเลย สาม รางวัลด้วยกันไปทำผมกันฟรีๆ
อืม
หนึ่งพัน เลยนะ
รางวัลละ
รางวัลละ หนึ่งพัน บาทค่ะรับรองว่าใครจะทำสีผมทำนู่นแต่ว่าอาจจะเพิ่มมูลค่านิดนึงนะคะ
อื ม
เพราะว่า <laughs> นี่เจไม่ได้ให้แฟนคลับรายการจะมาเก็บได้ไงถ้าอยากได้ต้องทำตามกติกาคือโทรเข้ามาโทรเข้ามาในรายการค่ะ
เอาเหรอ ทำยังไงล่ะ
แล้วก็บอกนะคะว่าดูรายการผู้หญิงอยากสวย ติชมนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็รับไปเลยง่ายๆ หนึ่งพัน เอาไปทำผมเก๋ไก๋กันที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะเออ
ใช่แล้วค่ะหนึ่งพัน บาทนะคะถึงสามท่านนะคะอย่ารอช้ารีบโทรกันเข้ามาสามท่านเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็แจกกันไปเลย ที่สำคัญเนี่ยสามารถทำผมได้จนถึงวันไหนนะ เออ ดูวันหมดก่อนอายุก่อนนี่
นานนานอยู่ฉันดูแล้ว
September ตุลาคม
อืม
สามสิบ ตุลานั่นเอง เออคิดอยู่
ใช่แล้วค่ะ
อ่า นั่นเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ
อืม
แล้วส่วนช่วงหน้านะคะ จะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า สิบ ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
ไม่มีน้ำข้าวก็โตได้ ปลูกพริกสองไร่ได้ผลผลิตถึง สามพันสองร้อย กิโลกรัม แตงโมผลเดียวหนักเกือบ หก กิโลกรัม ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยคู่ซี้เคล็ดลับ ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย ราคาย่อมเยาใช้ได้ผลดีเยี่ยม การันตีจากเกษตรกรไทยทั่วทุกจังหวัด ท้าพิสูจน์ไม่เห็นผลภายใน เจ็ด วัน สามารถนำขวดเปล่ามาแลกเงินคืนได้ทันที
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ค่ะ
อื มมาแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะน้องบูทราบบอกว่าวันนี้น้องบูมีเทรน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 
เป็น ค่ะ แน่นอน การแต่งตัว
ไม่ใช่
รองเท้า
ไม่ใช่
ทรงผม
อ่าถูกต้อง
อ่าแน่นอน
อืม
สำหรับทรงผมเลยนะคะที่ใครกำลังมองหาว่า เอ๊ะฉันจะตัดทรงไหนดีให้มันอินเทรนด์สุดๆ ไม่อยากเป็นสาวตกเทรนด์เหมือนเราสองคนเอ้ยไม่ตก
อือหือ
นั่นเองนะคะนี่เลยมาอัปเดตแฟชั่นเทรนด์ทรงผมนะคะ รวมไปถึงสีผมค่ะ ประจำนี่เลยปี สองพันห้าร้อย
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า เออ ก็คาบเกี่ยวกันไปนั่นเองนะคะ
<laughs> อ่าใช่แล้วค่ะ
ใครที่ชื่นชอบการทำผมเป็นพิเศษนะคะ กับเทรนด์ผมสั้นอย่าง pixie cut นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะแบบว่าสั้นมากนิดนึงนะคะแต่ว่าต้องเป็นสาวมั่นใจนะ
อืม ถูกต้อง
ตัดได้หมด เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสาวที่ตัวเล็ก
อือหือ
บางคนเขาจะชอบบอกอย่างนี้เจว่า คนผมสั้นนะตัด เอ้ย คนตัวเล็กตัดผมสั้นเหมาะผม คนตัวสูงตัดผมสั้นไม่ค่อยโอเค แต่ว่าในงานเอ่อนางแบบหลายคนเนี่ยนะคะ ตัวสูงๆแล้วตัดผมสั้นแล้วยิ่งดูชะลูดปีดยิ่งดูสง่า
อืม
เออ นั่นเองนะคะ ก็แบบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่จะทำผมนี่นะคะ
ฉันนะกำลังคิดอยู่ว่า
อ่ะ
เนี่ยเดือนเนี้ยฉันจะแบบว่าทำผมยาวหรือว่าจะผมสั้นดีคุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยสิตอนโทรมาเอา
ค่ะ อืม
gift voucher อ่ะ
โอ้โหบอกว่าโกน
อืม อืม
นี่เจแล้วรู้ไหมว่า pixie cut เนี่ยนะคะ ใครเป็นผู้นำแฟชั่นเข้ามาเลยสำหรับคนที่นำแฟชั่นของ
อืม
pixie cut เข้ามาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือวิกตอเรียแบ็คแฮมนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
คนนี้นะคะเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่แบบนำแฟชั่นตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสีผมนะทรงผมรวมไปถึงเสื้อผ้าการแต่งตัวทั้งหมดเลย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
คนจะชอบทำตามอ่ะเขา
ใช่เอมม่าวสันทำตามแล้วโด่งดังมากเลยนะคะกับลุค
ครับเป็น อ่า ใช่
ผมสั้นนะคะหรือว่าคนไทยเองนะคะไดไดอาน่าอย่างนี้นะคะก็ทำทรงผมนี้แล้วก็เก๋ไก่สไลเดอร์มากๆ
ค่ะ อ่ะ อืม ก็ตัดตามช่วงนั้นที่คุณไหน
คุณเบนซ์พรชิตาตอนเนี้ย
อ่าแน่นอน
นะ เมียแต่งใช่ไหมโอ้โห
เฉียวเฉียวมากๆยิ่งดูน่ากลัว
เหมาะกับเธอมากๆนะสำหรับทรงเนี้ยบูแล้วคุณเบนซ์สูงชะลูดปื๊ดเหมือนกัน
ใช่ เขาจะดูไอ้นี่นะ ดูแบบว่ามีอาถรรพ์นะมุ้ยมีความรู้สึกว่ามองเวลามองคุณเบนซ์เนี่ย
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนที่คมเข้มไงแล้วผมสั้นเขาไปอีกดูน่ากลัว
อืม
ดูเหมือนแบบคุณโอปออย่างเงี้ยแบบ
อืม
ถ้าลองมองจิกสิโอ้ยเฉียวนี่เจ๊ก็ได้อยู่นะ
โอ้ยตายแล้วผม ยาวแล้วเริ่มยาวแล้วเนี่ยอืม
pixie cut เอาไหม อยากไหมอยากลองไหมจริงๆแล้วถ้าลองเนี่ยอย่างที่บอกเราจะเลย
อืม ฉันลองทรงผมบ่อยมากนะเธอทรงนั้นทรงไหนฉันก็เคยทำแล้วนะแต่มัน
แล้วเป็นไงเกิดหรือตาย
เกิดอยู่แต่มันยาวแล้วไงเออ
ก็ชอบตรงที่มั่นใจนี่แหละค่ะทรงผมไม่รู้สวยหรือเปล่าแต่มั่นใจอะไรอย่างงี้
เออแต่มั่นใจไว้ก่อนไงทุกอย่างก็
อ่า
everything จิงกาเบลดีที่สุดดีที่สุด
อ่ะ อ่ะแน่นอนอ่ะเจ๊จำได้ไหมอย่างที่คุณไดออกมาตัดผมนะตัดตามกันเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นสกอยเก่าอะไรทีเดียวอาจจะพูดกันตรง
อืม อือหือ
งถูกปะแต่ว่าก็เก๋อยู่
อืม
ถ้าเกิดแบบว่าคนที่ค่อนข้างสง่าพอตัดออกมาอย่างเงี้ยเออดูเฉียวแต่ถ้าเกิดแต่งตัวโป๊ะกะโหลกกะลาก็นิดนึงนะคะ
อืม ถามว่าเราเคยก็เราก็เคยตัดด้วย
เอ๊ะทรงอะไรยังไม่เห็นจะรู้เลยอ่ะนั่นเองนะคะแล้วเขาบอกว่า
อ่า ค่ะ
แรงไม่มีตกนะคะสำหรับ pixie cut นั่นเองนะคะรับรองว่าทรงนี้ค่ะจะทำให้คุณเนี่ยดูโดดเด่นกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะด้วยสไตล์ผมสั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนี้นะคะเขาจะนิยมตัดผมทรงเด็กผู้ชายอ่ะอืม
อือหือ อืม
แบบผู้ชายแบบเด็กผู้ชายสั้นๆเลยอ่ะผู้หญิงก็จะมาตัดกันแล้วก็เป็นนางบงนางแบบตัดกันเยอะอะไรอย่างนี้ในดาราฮอลลีวูดนั่นเองนะคะ
อือหือ ฉันตัดจะเก๋ไหมอ่ะ
หุยเจเผื่อได้อยู่นะจริงๆไม่แต่เจเชื่อปะก็เจก็ เป็นคนที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวอยู่อะไรอย่างนี้ทำแบบสีแดงๆเก๋ๆสั้นไปเลยเลิศแข่งกับคุณเบนซ์เนี่ยเออเก๋ไหมนั่นเองนะคะ
อืม อืมเออ อ่ะนะค่ะต่อค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยตัดผมสั้นแล้วถ้าคุณแต่งตัวเซ็กซี่ก็จะยิ่งดูแบบเซ็กมากเซ็กซี่มากๆถ้าคุณผู้ชมแต่งตัวหวานนุ่มก็จะดูเออเก๋ไก๋อะเป็นผู้หญิงที่แบบชีหวานแต่ชีก็มีอะไรมาเบรก
อือหือ อือหือ
ก็จะดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยนะคะต้องทำการรักษาอย่างดีนิดนึงเวลาตัดผมเนี่ยถ้าผมยาวจะต้องรักษามากผมสั้นนี่คือสบายสบายเบาหัวไม่ต้องอะไรมากมายนะคะกับการรักษาผมค่ะและถ้าคุณนะคะอยากโฉบเฉี่ยวนะคะเหมือนดาราต่างประเทศนี่ขอแนะนำนะคะแฟชั่นการแต่งตัวแบบแนวล็อก
อือหือ อือหือ อืม
สำหรับผมสั้นนะคะแต่งตัวแนวล็อกเนี่ยจะดูว่าคุณเนี่ย จะเป็น popular มากเลยสำหรับเดินกับเพื่อนๆคุณจะดูเก๋ขึ้นมาทันทีนะคะ
อือหือ
pop star หลายคนตัดกันทรงนี้นะคะแล้วก็แต่งตัวเทรนด์นี้นะคะแบบแนวล็อกโซ่สร้อยเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะเฟอร์เฟอร์ค่ะรวมไปถึงการซอยผมสั้นนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแม่แบบแฟชั่นนะคะอย่างนิสต้าเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะจะทำให้คุณดูมั่นใจขึ้นมาทันที
อือหือ ค่ะ อืม ใช่แล้วกลายเป็นแบบว่าแฟชั่นนิสต้าที่แบบว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าไม่ตกเทรนด์กันเลย
อ่ะ ค่ะ อ่าแน่นอนเลยค่ะสำหรับแฟชั่นสีผมที่กำลังมาแรงในซีซั่นนี้เลยนะคะ
อืม
ฮิตฮอตต้องยกให้สีบรอนซ์ใช่ปะ
ถูกต้องค่ะไม่ว่าจะเป็นบรอนอะไรก็ตามนะคะที่ทำออกมาแล้วทำให้ดูเหมือนตุ๊กตานั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อ่า
เราจะได้ลุคที่แบบว่าดูเหมือนตุ๊กตาบลายตุ๊กตาบาร์บี้อย่างนี้นะคะแต่สำหรับคนไทยค่ะที่มีโทนสีเอ่อโทนผมสีเข้มนะคะทำแนวนี้จะออกลำบากนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเราเป็นผมสีเข้มทำมาอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่เท่าเทียมหรือว่ากระดำกระด่างนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
คุณลองหันมาทำสีบลอนด์ทองแดงดูบ้างนะคะก็อินเทรนด์ไม่แพ้กันค่ะเวลาโดนแดดนะคะสีผมของเราเนี่ยก็จะดูเปล่งประกายดูโดดเด่นขึ้นมาค่ะถ้าคุณเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนะคะต้องห้ามพลาดในส่วนของสีผมสีนี้เป็นเด็ดขาดนะคะต่อมาค่ะในส่วนของสำสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบการทางสีผมนะคะเป็นชีวิตจิตใจอย่างเราทั้งสองคนนะคะเพราะบางครั้งนะคะเกิดปัญหาในเรื่องของผมร่วงผมบางนะคะหลังจากการทำสีผมแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางคนนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำสีผมเนี่ยไม่ค่อนข้างโอเค นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะเราจึงควรหาผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลเส้นผมของเรา ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงรากผมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ใครที่บอกว่าทำสีผม ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ทำสีผมจริงๆ เพราะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าสีผมนะคะ
อ่า
มันจะหลุดสีที่หลุดลอกออกไปเร็วที่สุดนะคะ ก็คือสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
หาสีผมนะคะ หาที่แบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการสระผม ให้มันอยู่คงที่ถาวรนะมันสามารถทำให้ผมของเราเนี่ยดูอยู่ได้นานสำหรับใครที่ทำสีผมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดปัญหาผมร่วงนะคะ หรือว่าสเปรย์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ กับเส้นผมของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยอะมิเน็กซินนะคะ วิตามิน พีพี
อืม
อาร์จินีนนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะทำให้สภาพผมของเราเนี่ยแข็งแรงและก็หนานะคะ ดูสลวยได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาค่ะแบบทรงผมนะคะ ที่คุณผู้ชมชื่นชอบกันอย่างพิซซี่ pixie cut นะคะ และก็ผมสีแดงบรรเจิดมากๆ
ค่ะ อ่าแน่นอน
ซีซั่นนี้นะคะ สีผมสีแดงก็มาแหละ
ค่ะ
แต่ว่าสาวเอเชียมีสีผิวที่ค่อนข้างจะคล้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
ก็อย่าให้มันแดงแบบว่าแดงแจ๊ดไปเลย มันจะทำให้เราดูหมองนะคะคุณผู้ชม
เออ
ทำให้มันแบบว่าดูแบบประกายแดง ก็จะสามารถทำให้เราดูแบบว่าดูเป็นสาวแบบเปรี้ยว ดูเป็นสาวแบบว่า
อืม โฉบเฉี่ยวเนาะ
แนวโฉบเฉี่ยวได้นะคะอืม
ค่ะ ต่อมาเลยนี่เขาก็แบบมีแซวกันนิดนึงนะคะสำหรับผมสีแดง
อืม
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นดาราฮอลลีวูดหรือว่า popular เค วันอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะทำสีแดงก็ดูเก๋ไก๋ดีสำหรับคนไทยทำได้แต่ต้องใส่หมวกนิดนึงเพราะว่าการเมืองมันร้อนแรง
อือฮึ
เขาแซวมาอย่างนี้จริงๆเออแต่ว่าไม่ใช่เราอย่าเอาไปเกี่ยวกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการทำสีผมเขาบอกว่านิดนึงนะคะแนะนำสำหรับอ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
c เซสซอรี่นะคะ
ฉันก็ทำสีเหลืองไม่ได้สิทั้งนั้นอะ
อ่ะ ไม่ได้เจ๊เวลาเราทำสีเขียวกับสีน้ำเงิน
อือหือ อ่าใช่แล้วค่ะ
อ่านี่อ่าสำหรับขอแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ผมสั้นและอยากจะมีอ c เซสซอรี่ที่ติดบนหัวนะอาจจะเป็นดอกมงดอกไม้แต่อีกหนึ่งอย่างนะคะที่หลายคนมองข้ามก็คือหมวกเพราะว่าหมวกเนี่ยนะคะถ้าเกิดแบบใส่แล้วจะทำให้คุณดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยอะเขาว่าอย่างนั้นค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนดังกันบ้างดีกว่านะน้องบูว่ามีใครที่แบบว่าตัด
อ่า
pixie cut บ้างนะคะ
อ่า
ก็มีเลยคนแรกเลยนะคะ ที่เคยตัดนะคะ
ค่ะ
อย่างที่อย่างที่น้องบูบอกก็คือวิกตอเรียแจ็คสันเออวิกตอเรีย
วิกตอเรียแบ็คแฮมค่ะ
แบ็คแฮมนั่นเองนะคะต่อมาค่ะก็มีเอมมาวัสันที่โด่งดังมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ตัดผมลุคนี้นะคะทำให้งานเข้าเยอะแยะมากมายแล้วเขาบอกว่าผมยุคนี้นะคะ
เกิดจริง
เป็นยุคผมสั้นย้อนยุคนั่นเอง ที่เลียนแบบนะคะ
ค่ะ
ยุคปี หกสิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบว่ามันเป็นฟาโลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เขาก็ตัดกันในยุคนั้นต่อมายุคนี้นะคะ
อืม
เอมมาวัสันก็ทำให้เธอโฉบเฉี่ยวมากขึ้นค่ะ ต่อมายังมีอีกหลายๆคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น รีฮันน่านะคะก็ตัดทรงนี้เคยตัดทรงนี้นะคะ
อืม อ่า ค่ะ
ก็โด่งดังอืม
อ่าแน่นอนเลยนะคะและเจเชื่อบอกว่าเขาได้ลง magazine เยอะแยะมากมายเลยนะคะกับสำหรับทรงผมนะคะ
อือหือ ใช่แล้ว
pixie cut นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ มาประเทศไทยกันบ้าง
ค่ะ
คุณโอปอ
อืม
คุณเบนซ์พรชิตาอย่างนี้นะคะ
อ่า
ก็โด่งดังกับผมสั้นนะคะ
อืม
ผมสั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนลุคกันได้เลย จากคุณเบนซ์พรชิตาดูเป็นสาวละหวานสาวเรียบร้อย
อ่า
พอตัดผมสั้นเท่านั้นดูเล่นนะแล้วยิ่งเล่นแบบบทนางร้าย
อืม
เธอยิ่งแบบฉันชอบแบบว่าฉันชอบเธอมาก
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะอย่างที่ได้บอกไปนะคะคุณโดนัทตัดผมสั้นก็เก๋เธอเธอดูหวานนะแล้วจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เธอตัดผมสั้นเธอสั้นมาตลอดเธอไม่เคยจะยาวเลยนะคะเพราะเขาบอกว่า
อืม ใช่ แล้วผมสั้นแล้วงานเข้ามาเข้าอืม
อ่าเข้าเยอะแยะมากมายเลยเป็นนางเอกนางองค์นางเอกเยอะมาก
สาวโอปอก็เข้านะอืม
ใช่สสามารถเนี่ยค่ะเปลี่ยนลุคจะแต่งจะเล่นเป็นทอมอ่ะได้หมดจะเป็นหวานเป็นอะไรนะคุณดีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูหวานดูแบบเออสวยอ่ะชอบจริงๆคุณโดนัทอ่ะ
อืมใช่ก็เก๋ไก๋นะคะจริงๆแล้วนะคะผมนะคะไม่ว่าจะเป็นผมยาวผมสั้นนะคะอยู่ที่การดูแลเส้นผมของเราด้วยเราดูแลดีมากแค่ไหนนะคะเส้นผมของเราจะสวยมากแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่การดูแลเนาะ
ค่ะ อืม อ่ะแน่นอนเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเจ๊เป็นคนชอบผมสั้นใช่ปะเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วหรือยัง
อืม ไม่ ไม่ชอบแต่ว่าเวลาทำผมยาวทีไรนะ
โดนเบรกเหรอ
โดนเบรกก็เลยก็เลยแบบว่าจบที่ผมสั้นตลอด
อ่ะ ไม่แต่ถ้าเกิดแบบโดยส่วนตัวนะบุ๊กก็ชอบผมสั้นมากกว่าสำหรับเจนะเพราะรู้สึกว่ากระทัดรัดดีรู้สึกแบบว่าเออโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วตัวเองก็เป็นคนชอบผมสั้นนะ
อืม อืม อือหือ อืม เบื่อ อืม
แต่พอทำผมสั้นก็เหมือนกันอะไรอย่างที่บอกตายจ้ามีแต่คนบอกผมยาวดีกว่าก็เลยยาวมันนบัดนาว
อืม แล้วปกติบูเป็นคนที่ชอบทำผมสีไหนเอ่ย
เออ ถ้าทำสีผมแล้วจะเป็นโซนสไตล์เนี้ยแหละค่ะบอลบอลอะไรอย่างนี้นิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะลองทำสีแดงนะคะเพราะว่า
อือหือ อือหือ
อยากจะรู้ไงอยากจะลองเปลี่ยนลุคของตัวเองไปเลยแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบผมค่อนข้างเสียอะไรอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้ก็เลยพักไว้ก่อนสำหรับสีแดงแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมันสภาพฟื้นฟูดีปกติแล้วจะไปทำแน่นอนอาจจะได้เจอกันในลุคแบบผมสีแดงเออ
อืม ถูกต้องค่ะเขาเรียกได้ว่าต้องมองหัวนะคะจรดปลายเท้าคุณผู้ชมต้องดูทุกส่วนในร่างกายของเรานะคะไม่ใช่แค่มองแบบแค่ทรงผมเท่านั้นนะคะเพราะทรงผมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนะคะที่ทำให้บุคลิกของเราเนี่ยดูดีนะคะแต่ว่าอย่าลืมที่ตรงอื่นบางคนนี่ลืมแบบว่าใส่ใจทรงผมมากทรงผมฉันม้วนเกลียวโอ้โหมาส้นเท้าดำกลึกกักก็ไม่ไหวไม่ไหวจะขี้
ค่ะ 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 อืม อืม ก็เขินกลางกันไปนะคะอาเจ๊ถ้า
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าให้เลือกเลยนะทรงผมที่แบบโดนใจอยากจะตัดจริงๆเลยแต่ว่าไม่กล้าพออะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าเป็นทรงไหน
พี่อยากตัดทรงผมผู้ชายที่มันเหมือนแบบเป็นกะลาพี่จำชื่อชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรอ่ะตรงนี้ไถขึ้นมาอืมแล้วตรงนี้หนาๆอืมที่อยากตัดมาก
อ๋อ จริงเหรอ โอ้ยเจ๊แบบ ทรงนั้นแนวมากถ้าจะตัดแนวจริงๆเลยอะ
อืม อืม
ถ้าแล้วเพราะว่าตัดแล้วตายเยอะมากแต่ว่าตัดแล้วก็เกิดก็เยอะมากทรงนี้นะเข้าใจอยู่ทรง
อืมนะคะก็อยาก ก็อยากตัดทรงนั้นนะคะแล้วก็อยากทำสีผมที่ดูชิคๆแต่ด้วยผิวของเราเป็นคนแบบว่าผิวคล้ำนิดนึงก็ต้องเนี่ยสีเนี้ยแหละอืม
อืม ค่ะ อืม อืมแต่ว่าถามดีไซเนอร์เหมือนกันตรงที่ตอนที่ไปงานชวัตคอบว่าบัวทำสีผมสีไหนเหมาะสุดอะไรอย่างเงี้ยก็บอกโทนสีอย่างเงี้ยดีแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบคุณดีไซเนอร์ค่ะอยากทำสีแดงอะค่ะเออบอกนิดนึง
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาย้ำนะคะในส่วนของ
ค่ะ อ่า
Gift Voucher นะคะที่เราจะแจกกันในรายการนะคะกับร้านอะไรนะคะน้องเบอร์
ค่ะ นี่เลยค่ะ
to be
สำหรับร้านนะคะนี่เลยค่ะ
อืม
To be One Hair Station นั่นเองนะคะรับไปเลยถ้าเกิดว่าใครนะคะที่โทรเข้ามาในรายการนะเพียงสามสายเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ อืม
เท่านั้นจริงๆขอย้ำนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดเออเรียกได้ว่าสินค้าเนี่ยไม่ใช่เป็น gift voucher นะคะ
ไม่ใช่
ก็เอาไปเลยค่ะสำสำหรับแฟนคลับ
gift voucher ที่มีจำกัดจริงๆนะคะ ใช่และบู้หนึ่งพัน
อืม ยังไง
บาทนะคะเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะทำสีผม
อืม
เราจะทำอะไรก็ได้นะคะภายในงบ หนึ่งพัน บาทนะคะคุณผู้ชมรับรองได้เลยว่าเขาทำให้ดีมากๆเพราะว่าที่ร้านนี้นะคะมีดีไซเนอร์นะคะที่เกี่ยวกับทรงผมนะคะหรือว่า
อ่า
hair stylist นะคะที่สามารถตอบสนองกับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยนะคะใครที่บอกว่าคิดไม่ออกจริงว่าฉันเหมาะกับอะไรนะคะถามเขาได้ค่ะร้านนี้เขาตอบสนองได้เลยนะคะรับไปเลยนะคะสามคนเท่านั้นนะคะโทรมาเพียงโทรมาในรายการของเรานะคะบอกว่าดูจากรายการผู้หญิงอยากสวยแค่นั้นเองค่ะรับไปเลยจริงๆ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าแน่นอนเลยนะคะขอ
อืม
ย้ำนิดนึงนะคะสำหรับร้านนี่เป็นแบบสไตล์ยังไงอะ reuse เอาของเก่ามา
อืม
reuse ใหม่แล้วแบบเขาแต่งร้านได้เก๋มากจริงๆไปแล้วไปที่ร้านมาวันนั้นไปงานเปิดตัว grand opening ไงเออเก๋จริงๆก็เลยแบบว่าอยากจะไปทำผมอยู่แต่ยังไม่มีเวลาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะยังไงก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้วนะคะเขามี
อืม
Facebook ด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้นะคะหรือว่าโทรไปถามกันได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่งค่ะเก้า หก หกนะคะหนึ่งศูนย์สองสามค่ะอืม
อ่าก็หรือว่าถ้านี่จะไปทำเป็นแบบ gift set ใหญ่เลยนะคะสะเอ่ออะไรนะทำสีผมดัดยงดัดหยิกก็ไปจองได้เออค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยแล้วค่ะ
ค่ะส่วนสำหรับวันพรุ่งนี้ยังเจอกับเราแน่นอนเลยนะคะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ